สวัสดีครับ นะครับวันนี้พาทุกท่านมา ทำป้ายชื่อนะครับป้ายชื่อนะครับ เป็นกระดาษแล้วก็จะสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับประมาณนี้ อันนี้ซื้อมานะครับตามร้าน ขาย อุปกรณ์การศึกษานะครับเวลาไปตั้งโต๊ะนะครับ นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับที่ผมทำขึ้นนะครับเนี่ย เป็นป้ายแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะปริ้นออกมานะครับแล้วก็จะมาตัดแล้วก็จะ สอดเข้าไปตรงนี้นะครับ เรามาดูกันครับวิธีการ นะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้เลย อันดับแรกแล้วก็ไปที่แทรกครับ ไปที่แทรก แล้วก็รูปสี่เหลี่ยม นะรูปสี่เหลี่ยม กะประมาณเอานะครับกะประมาณเอา เนี่ย กะประมาณแล้วก็เอาตัวนี้มาเทียบ ดูในจอเลยนะครับ ถ้ามันเล็กไป ประมาณนี้ ได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปที่ ลบ สีออกหมดนะครับ ให้มันว่างเปล่าแล้วก็เติมสีขอบ เป็นสีดำแล้วก็ความหนาของเส้นขอบประมาณนี้นะครับ พอประมาณให้ดูสวยงามนะครับ เราจะทำเหมือนด้านบนเลยนะครับ ดูนะครับ เสร็จแล้วไปที่แทรกอีกครับ แทรก ไปที่รูปร่าง สี่เหลี่ยมอีก นะครับสี่เหลี่ยมอีก ดึงเข้ามา แล้วก็เป็นสีส้ม นะครับสีส้ม ไปที่เส้นขอบเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเรา Copy ตัวนี้มาเลยครับ Ctrl C ลากมานะครับ เนี่ยจะเป็น2อันนะครับ ให้เติมตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ไปที่รูปร่างครับ สีรูปร่างเป็นสีดำ นะครับ เสร็จแล้วก็จัด ขอบก็เป็นสีดำนะครับเส้นขอบ นะ ประมาณนี้นะครับ ดึงให้ขอบเท่ากันครับ ดึงให้สี่เหลี่ยมเท่ากัน ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำเหมือนข้างบนเลยเห็นไหมครับ ไปที่แทรกครับ แล้วก็รูปร่างแล้วก็เส้นตรง แทรกเส้นตรงนี้นะครับ ดึงลากมาครับ พอดึงลากมาเสร็จ ไปที่รูปแบบเส้นให้มีความหนาครับเป็นเส้นสีดำนะครับ ความหนาเอาใหญ่เลยครับ ประมาณนี้เนี่ยเราก็จะได้แล้ว เนี่ยถ้ามันไม่ตรงนะ ก็ดึง ขึ้นดึงลงได้นะครับ เนี่ย ก็พอประมาณโอเค เสร็จแล้วไปที่ เราจะใส่ตัวหนังสือนะครับ ใส่ตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ทำยังไงครับไปดู ไปที่ แทรกอีกครับ แล้วก็ไปที่คำว่า กล่องข้อความ แล้วก็เลือกตัวแรกนะครับ กล่องข้อความอย่างง่าย พอเลือกกล่องข้อความอย่างง่ายแล้วพิมพ์ชื่อเราครับ นาย ธีรเทพ มั่นคง นะครับ ดึงมาครับ <coughs> แล้วก็ดึง แบบนี้นะอย่าให้มันเกินเส้นนะครับ มันจะไปทับเส้นตัวนั้น นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วแล้วก็ แดก ไปที่หน้าแรกแล้วก็ไปที่รูปแบบตัวหนังสือนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาตัวหนังสือ BD RAC เนี่ยนะตัวนี้ แล้วก็เอาความ ใหญ่สัก 10 Enter มันใหญ่ไปนะ มันก็ตกนะครับ เอาสัก55 Enter 55พอดี เสร็จแล้วทำยังไงมันมีขอบอยู่เนี่ย เราคลิกตรงนี้นะครับเราคลิกตรงที่ชื่อรูปร่าง ไปที่เส้นขอบรูปร่างครับ ติ๊กคำว่าไม่มีเส้นขอบมันก็จะหายไปแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วคนที่มีตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ผมตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับตำแหน่งเอาคลิกตัวนี้ครับรอบหนึ่งเสร็จแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ครับมาอยู่ตรงเส้นเนี่ยใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆกับปุ่มตรงกลางนี่แล้วก็กด Ctrl ตัว C ค้างไว้มันก็จะเป็นเหมือนกระดาษที่ตัดมีลูกศรแล้วก็มีเครื่องหมายบวกแล้วก็เลื่อนลงมา <coughs> มันก็จะเป็นอีกเป็น2ตัวนะครับเราจะพิมพ์ตำแหน่งนะครับครูผู้ช่วยแบบนี้นะครับมันใหญ่ไปตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับเราก็เลื่อนลงมาเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วดึงมาครับดึงมาแล้วก็เลื่อนตัวนี้มาอยู่ด้านล่างอ๋อลืมไปครับถ้ามันเลื่อนไม่ได้มันลงมาไม่ได้จริงๆรูปร่างนะครับรูปร่างเสร็จให้คลิกตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปที่ตำแหน่งแล้วก็ไปที่ตรงกลางมันจะมีทั้งหมด6 9ปุ่มนี่ให้กดตรงกลางมันจะเลื่อนได้เลื่อนไปไหนวางตรงไหนก็ได้นะครับเนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับดูซิมันพอใจไหมสวยไหมอะไรประมาณนี้ข้างบนชื่อมันอยู่ตรงกลางมากเกินไปเราชิดก็ได้นะครับชิดมาอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ผู้ช่วยขึ้นอีกไปขึ้นไปอีกนิดนึงไหมนะครับประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้พามาทำป้ายชื่อเล็กๆน้อยๆนะครับสร้างเองแล้วก็ปริ้นนะครับปริ้นมานะครับจัดให้มันดูสวยงามครับเสร็จแล้วก็ไปปริ้นเสร็จก็กระดาษตัวนี้ออกมาแล้วก็มาตัดใส่มาใส่ตัวนี้แล้วก็ไปตั้งโต๊ะมันก็จะเราไม่ต้องไปทำป้ายไปจ้างเขาทำนะครับคลิปนี้ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับพาทุกท่านมาทำป้ายนะครับผิดพลาดประการไหนก็อภัยไว้ในโอกาสนี้นะครับถ้าอยากที่จะประหยัดเงินประหยัดทองนะครับก็ทำแบบผมก็ได้วันนี้ซื้อมา60 บาทนะครับ60 บาทตั้งโต๊ะนะครับคลิปนี้ลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ